คุณจุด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 อ๋อไม่มีชื่อเลยไม่เป็นไรให้มันไปในอากาศก็แล้วไม่มีชื่อไม่เป็นไร ดูซิกดดูซิ อ๋อดียังมีกดติดตามนะ โอ้โห ก็แปลว่าอ่าเข้าใจครับดูโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วจ้า ดีนะยังกดติดตามไม่งั้นลุงไม่ตอบนะเอา หายใจไม่สะดวกหายใจไม่อิ่มพอจะมีวิธีช่วยให้หายใจได้เต็มสวงไหมครับลุงลุงลุง ลุง <laughs> มีอะไรที่ลุงทำไม่ได้มีอะไรลุงช่วยไม่ได้ไม่มีหรอกว่าไปนู่น แม้กระทั่งไปในห้องน้ำ ไปเบ่งหลุดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดหมดนะ <laughs> เวลาเบ่งไม่ออกไงลุงออกช่วยหน่อยปึ๊ดทีเดียวลองสิไม่เชื่อ <laughs> นะนะนะลุงออกช่วยไม่ได้เลยคือความร่ำรวยไปหาเองกันแล้วกันนะ <laughs> โอเคนะความแข็งแรงนี่สบายแล้วล่ะโอเคนะครับอ้าว หายใจไม่สะดวก หายใจไม่อิ่มแล้วก็ เต็มร้อยเลยทั้งนั้น งับอากาศสิอ้าปากกว้าง ดูก็เป็นเป็นก้อนเงี้ย แล้วกลั้นนานๆครับมีท่านี้นะมีแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเลยนะครับฟังเสียงลุงกลั้นนานๆนั่นเองหายใจครั้งต่อไปโอ้โหมันจะเต็มปอดเต็มทรวงเหลือจะเหลือที่จะพรรณนา ทำเองรู้เองครับท่าน ถ้าไม่ทำไม่รู้ โอเคนะทำเองรู้เองนะครับ เป็นไง ครั้งที่หนึ่ง พังนั่งพักสักหน่อยหนึ่ง ใส่ครั้งที่สองก็ได้แต่รู้ทันทีเลยไม่เกินห้านาทีแน่นอนขอให้ทำตามคำบอก จุดสำคัญก็คือ หายใจให้ยาวลึกกลั้นนานๆตามด้วยฟังเสียงให้ดีให้เสียงของลุงเข้าในรูหูให้ได้ย้ำเข้าในรูหูได้มันจะเบาหัวเบาตัวได้หายใจได้โล่งยาวกว่าเดิมเยอะมากเลยอิ่มเต็มอีกต่างหากจ้าเอ๋เลยนะฟังให้ดีนะ เป็นไง โอไหม หวังว่าคงจะได้เต็มร้อยอิ่มเต็มเอ็มมีพีบันเลยโอเคจบข่าวครับ ผม